你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。你爱我，我爱你，蜜雪冰城甜蜜蜜。你爱我呀。
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Brookhaven N หลังจากที่เขาอัปเดตโรงแรมมาแล้วก็คือ ไม่ใช่โรงแรมแบบเดิมแล้วนะคะ โอเคแล้วก็จะเข้าไปกันเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะทำถึงนะคะ นั่นน่ะ <laughs> โอ้โห แล้วก็จะพาทุกคนไปสำรวจดูนะคะว่าจะเป็นยังไงใดๆเลยแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้ออะไรก่อนนะคะ ต้องรอเน็ตก่อนนะ นี่นี่นี่โอเค มาดูกันอันนี้ก็คือ hotel นะ ก็จะเป็นคริสต์มาสเหมือนเดิมนะคะ <gasps> เราสามารถถ่ายละครได้เลยนะทุกคน อุ้ยชอบอ่ะ มีสระน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายละครให้ทุกคนได้เห็นนะ ไหน โอ้โห ไหน สร้าง โอ้โห คนสร้างคือแบบ เดี๋ยวเราก็จะไปรีวิวชั้นล่างก่อน ก็คือมาเช็คอินอะไรแบบนี้ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ <laughs> ลองไปดูดีกว่า น่าจะมีความลับนะทุกคน แต่เราไม่ได้หาเพราะเราจะมารีวิวต่อไปข้างบน มา เราจะลองสร้างกัน <gasps> ทำถึงได้ไง ฉันบ้าตายแล้วเนี่ย ทำถึงมากอะ่ะ โอ้โห Brookhaven ทำถึง ก็จะเป็นโรงแรมแบบนี้ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่ามันจะมีอาหารเช้าไหมก็อยากให้มีแหละ แต่ไม่น่าจะมีนะ โอเคทุกคนเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะ น่าจะมี อันนี้ก็คือของคนอื่นนะคะ ลองไปดูโรงแรมของเรากัน มีตู้เซฟด้วยเมื่อก่อนก็คือไม่มีนะคะ เมื่อก่อนจำได้ว่าไม่มีอ๋ออันนี้ก็คือห้องน้ำคือหรูหราอลังการจัดเต็มเวอร์ คือแบบไหนดูซิว่า เฮ้ย เราสามารถเปลี่ยนบ้านได้เลยนะคะ โดยอาจจะมีเสียงรบกวนนะ อ๋อ แต่ว่าเวลาจับแป๊บเดียวนะทุกคน คือแบบ เลิศอะ เลิศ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  อุ๊ยบ้านหลังนี้ก็สวยนะแต่ว่าบ้านหลังเมื่อกี้อะแบบ ดูสวยกว่า ไหนดูซิว่ามีอะไรอีกมีคำว่า Open ด้วย Hotel นะเป็น hotel แต่อันนี้อ่านว่าโมเทล <laughs> หรือเปล่าไม่รู้ ดูของคนอื่นสิ คือแบบ ไม่รู้จะทำถึงอ่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของบริเวณที่ทำถึงมาก ใครจะไปคิดว่าจะทำถึงขนาดนี้ โอ้โหสระน้ำก็คือแบบ <laughs> มามันก็มีที่จอดรถเยอะมากเราจะได้ทำละครนะ เฮ้ยมันเนาะนึกว่ามีชั้นบน กี่นาทีแล้ว คือแบบ ไม่รู้ว่าจะทำถึงขนาดนี้ อันที่ฉัน ประทับใจที่สุดก็คือทั้งหมดเลย เราห้องเก็บของนั้นคือห้องเก็บของของพนักงานมีความลับไหมอ่ะ เราว่าน่าจะมีความลับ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 แหละ โอ้โหคือทำถึงเวอร์ใครจะไปเชื่อ โอ้ คือแบบ โห ว้าวว้าวว้าว คือแบบแค่สระว่ายน้ำก็คือแบบ ดิฉันชอบสระว่ายน้ำสุดแล้ว มันดูสบายดี มาสมบทละครกันโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย